คุณพิธานะคะได้มีการทำหนังสือ เชิญคณะกรรมการสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.แห่งประเทศไทย โดยจะมีการพูดคุยเรื่องการกระจายอำนาจปลดล็อกให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก้าวไกลเนี่ยเขาก็มีนโยบายในการที่จะเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยนอกจากจะเดินสายไปพบกับภาคเอกชนนะคะในสายที่เกี่ยวกับ อย่างเช่นประธานสภาอุตสาหกรรมอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็ไปในโหมดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะคะเพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าก้าวไกลเนี่ยเขาก็มีนโยบายในการที่จะเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศนะคะ ซึ่ง คุณพิธานะคะได้มีการทำหนังสือเชิญคณะกรรมการสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.แห่งประเทศไทยหรือผู้ที่เกี่ยวข้องไม่เกิน5ท่านนะคะเข้าร่วมประชุมโดยจะมีการพูดคุยเรื่องการกระจายอำนาจปลดล็อกให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อให้สามารถเป็นหน่วยงานหลักในการจัดบริการสาธารณะให้แก่ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะ โดยในเรื่องนี้เนี่ยทางคุณพิธาเนี่ย ก็ไปพร้อมกับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกล คุณวรภพวิริยโรจน์ทีมเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลรวมทั้งว่าที่สสและตัวแทนจากพรรคก้าวไกลนะคะ ร่วมการประชุมเพื่อรับฟังข้อเสนอแนะนโยบายด้านการกระจายอำนาจของพรรคก้าวไกล ร่วมกับสมาคมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.ทั้ง3สมาคม ประกอบด้วยสมาคมสันนิบาตเทศบาลสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบล โดยเนื้อหาของการพูดคุยหลักนะคะก็เป็นการประมวลข้อเสนอจากทั้ง3สมาคมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เข้ากับข้อเสนอต่างๆในนโยบายการกระจายอำนาจของพรรคก้าวไกล พร้อมทั้งร่วมแลกเปลี่ยนกันในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยในส่วนของคุณพิธาเนี่ยก็บอกว่า ตนตั้งใจมารับฟังจากตัวแทนอปท.ทุกคนถึงอุปสรรคในการทำงานและเป้าหมายที่เราจะทำร่วมกันในอนาคตเพื่อประชาชนได้ เมื่อจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ โดยสรุปว่านายกอปท.ทุกคนทราบดีอยู่แล้ว อำนาจบริหารท้องถิ่นทุกวันนี้ถูกมัดมือมัดเท้าไว้ อำนาจบริหารทำไม่ได้ด้วยกฎหมายการเงินการขาดอำนาจต่อรองและการตรวจสอบที่ไม่ได้มาจากประชาชน ทั้งหมดนี้นำไปสู่สภาพที่อำนาจการตัดสินใจงบประมาณ 84% อยู่กับส่วนกลาง เหลืออยู่ที่ท้องถิ่นเนี่ยแค่ 16% ซึ่งตนไม่เคยเห็นประเทศไหนที่เป็นแบบนี้ จะสามารถก้าวข้ามกับดักประเทศรายได้ปานกลางได้เลย ดังนั้นตนเชื่อว่า เป้าหมายที่พวกเราต่างอยากเห็นร่วมกัน ก็คือการกระจายความเจริญ กระจายอำนาจ กระจายงบประมาณ กระจายบุคลากร และการกระจายภารกิจ ซึ่งพรรคก้าวไกลมีแผนการทั้งในระยะ100วันแรก 1 ปีแรก และ 4 ปีแรกของรัฐบาล ที่พรรคก้าวไกลขอนำเสนอเพื่อขอรับฟังความคิดเห็นจากทุกคนในวันนี้ กล่าวคือ ภายใน100วันแรก ยกเลิกระเบียบกระทรวงมหาดไทยที่เป็นอุปสรรคต่อการกระจายอำนาจ และการทำงานของท้องถิ่น รวมถึงคำสั่งคสช.ที่ 8/2560 เพื่อคืนอำนาจการคัดเลือกบุคลากรให้ท้องถิ่น ให้ท้องถิ่นเนี่ยนะคะ สามารถที่จะทำบริการสาธารณะได้ทั้งหมด ยกเว้นที่ห้ามทำ รวมทั้งการแก้ไขพรบแผนขั้นตอนการกระจายอำนาจ และแก้ไขภายใน1ปีแรก จัดทำประชามติให้มีการเลือกตั้งผู้บริหารจังหวัด และยกเลิกราชการส่วนภูมิภาค พร้อมกับการแก้ไขพรบข้าราชการท้องถิ่นให้สอดคล้องกัน แล้วก็ภายใน4ปีแรกเนี่ย บรรลุเป้าหมายการถ่ายโอนภารกิจงบประมาณและบุคลากร โดยมีเป้าหมายอยู่ที่ 200,000 ล้านบาทต่อปี ภายใน4ปี รัฐบาลจัดตั้ง5ท้องถิ่น ให้ออกระเบียบการเบิกจ่ายเองได้ การกระจายอำนาจคือการระเบิดพลังทางเศรษฐกิจ 7,000 กว่าลูกพร้อมๆกัน ผลการศึกษาเกี่ยวกับการกระจายอำนาจล้วนแต่บ่งชี้ไปในทางเดียวกันว่า ยิ่งมีการกระจายอำนาจมาก ก็ยิ่งทำให้ GDP โตมากขึ้น ยิ่งกระจายอำนาจมาก ความเหลื่อมล้ำแต่ละภูมิภาคก็ยิ่งลดลง และยิ่งกระจายอำนาจมาก การทุจริตก็จะยิ่งลดลง อันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคนที่เขาเห็นแย้งเห็นต่างเนี่ย กับเรื่องของการกระจายอำนาจเนี่ย ก็พยายามจะหยิบยกกรณีที่ในส่วนของอบต.บ้างละ อบจ.บ้างละ มีการทุจริตคอร์รัปชันกันเกิดขึ้น แล้วก็จะพูดทำนองว่า เอ้ย ถ้าแบบปล่อยให้มีการเลือกตั้งกันอะไรต่างๆนานาเนี่ย มันจะเป็นยังไง แต่จากทฤษฎีตรงนี้ที่ทางคุณพิธาได้พูดถึงก็คือ การกระจายอำนาจมาก ก็จะยิ่งทำให้ GDP โตมากขึ้น ยิ่งกระจายอำนาจมาก ความเหลื่อมล้ำแต่ละภูมิภาคก็ยิ่งลดลง และยิ่งกระจายอำนาจมาก คนที่แบบประเภทแบบ วิตกจริต เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันอะไรแบบนี้ค่ะ ก็อาจจะต้องลองพิจารณาดู เพราะคุณพิธาบอกยิ่งกระจายอำนาจมาก การทุจริตก็จะยิ่งลดลง ดังนั้นค่ะ ความเจริญทางเศรษฐกิจ การลดความเหลื่อมล้ำ และการลดการทุจริตนะ คือความสำคัญของการกระจายอำนาจ ซึ่งไม่ใช่แค่สำหรับประเทศที่พัฒนาแล้วเท่านั้นนะคะ แต่รวมถึงประเทศที่กำลังพัฒนาด้วย ทั้งหมดเป็นสถิติที่มากพอ คือเขาไม่ได้พูดลอยๆนะคะ เขาพูดโดยมีการอ้างอิงสถิตินะ ที่บ่งชี้ไปทางเดียวกันว่า การทำให้ท้องถิ่นมีอำนาจงบประมาณและบุคลากรเพียงพอเนี่ย จะนำไปสู่การระเบิดพลังเลยนะคะ คุณผู้ชม ทั้งทางเศรษฐกิจการลดความเหลื่อมล้ำและการลดการทุจริตไปได้พร้อมกัน ไม่มีอะไรท้าทายเกินความคาดหวังของประชาชน การกระจายอำนาจมีทั้งสิ่งที่ทำได้โดยรวดเร็ว มีทั้งสิ่งที่ทำได้อย่างรวดเร็วและต้องรอบคอบ และมีสิ่งที่ต้องอาศัยส่วนร่วมจากประชาชน มีเรื่องที่รัฐบาลทำได้เลย มีเรื่องที่ต้องทำประชามติ และบางเรื่องต้องมีการแก้รัฐธรรมนูญ ทั้งหมดนี้คุณพิธามั่นใจว่า จะทำให้เกิดความเข้าใจและสบายใจร่วมกันว่า การกระจายอำนาจนี่มันไม่ใช่เรื่องสุดโต่งนะ เพราะบางคนบอกโอ้โห มาแบบ ยกเลิก ระเบียบกระทรวงมหาดไทยที่เป็นอุปสรรคกับการกระจายอำนาจคำสั่งคสช.เพื่อคืนอำนาจการคัดเลือกบุคลากรให้ท้องถิ่นนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดอุ้ยนี่มันสุดโต่งมากเลย คุณพิธาบอกไม่อะ มันการกระจายอำนาจนี่มันไม่ใช่เรื่องสุดโต่งนะ แต่เป็นสิ่งที่จะนำความเจริญมาสู่พี่น้องประชาชนคนไทยและประเทศไทย ทั้งนี้ตัวแทนจากทั้งพรรคก้าวไกลและ3สมาคมอปท.เนี่ยนะคะ จะหารือกำหนดวันแล้วก็แผนการจัดทำเวิร์กช็อปร่วมกันในวันที่ 15-16 มิถุนายนนี้ ทีนี้ สำหรับ เรื่องนี้เนี่ยนะ คุณบุญชูจันทร์สุวรรณค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอบจ.สุพรรณบุรี ในฐานะนายกสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทยเนี่ย เขาได้มีการให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเข้าร่วมประชุมกับพรรคก้าวไกลนะคะว่า ตามความคิดเห็นของตนเนี่ย ก็แล้วแต่นะคณะกรรมการที่เขาวางแผนนโยบาย คือเราก็พร้อม แต่เรื่องเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย เราก็ยินดีและเห็นด้วย ก็อยากจะให้มีการเลือกตั้งทั้งหมดทั่วประเทศให้พร้อมกันเลย เพราะเรามีต้นแบบอยู่แล้ว2จังหวัด ก็คือกรุงเทพกับเมืองพัทยานำร่องอยู่แล้ว ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ถ้าเลือกตั้งผู้ว่ามันก็มีหนึ่งเดียว มันไม่ต้องมีนายกอบจ. ใครเป็นผู้ว่าก็คุมทั้งหมด ผู้ว่าไม่ได้มาจากมหาดไทยแล้ว คือใครอยากจะเป็นผู้ว่าก็ไปสมัครเลือกตั้ง และทำงานปกครองกับอบจ.อีกที คือตอนนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นส่วนราชการปัจจุบันผู้ว่าเนี่ยทำเรื่องปกครองอย่างเดียว ถ้าเป็นอบจ.เนี่ยก็ทำเรื่องการพัฒนาท้องถิ่น มันก็จะแยกงานกันชัดเจน แต่ถ้าเป็นผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้ง มันก็ยังเป็นคนพื้นที่ ก็ไม่ย้ายไปไหนจะมีความต่อเนื่องในการทำงานทำให้การพัฒนาจังหวัดมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนในอำเภอและสจ.เราไม่รู้ว่าเขาจะเขียนรูปแบบนโยบายเป็นอย่างไร แต่แนวความคิดที่ให้เลือกตั้งผู้ว่าเนี่ย เราพร้อมสนับสนุนนะคะนี่คือสิ่งที่คุณบุญชูบอกนะ ส่วนคุณพิธานะคะ ก็บอกว่ายืนยันนะ เป้าหมายสำคัญที่สุดเนี่ย คือการกระจายอำนาจกระจายความเจริญนะคะ ดังนั้นการกระจายอำนาจคือกระบวนการไปสู่การพัฒนาความเจริญ ประเทศเราเนี่ยเมื่อรวมศูนย์ก็จะมีแต่กรุงเทพ อย่างแรกคือการกระจายความเจริญ และที่ตามมาคือการกระจายอำนาจและบุคลากร นะ แล้วก็ได้มีการขอบคุณนะคะ ในการหลังจากนี้ก็จะมีเรื่องของการร่วมแก้ไขรัฐธรรมนูญปลดล็อกท้องถิ่นนะคะ ซึ่งครั้งนี้จะมารับฟังอุปสรรคแล้วก็มองเป้าหมายการทำงานร่วมกันใน100 วันแรกที่จะเป็นควิกวินในการบริหารราชการร่วมกัน จากนั้นในช่วง1 ปีแรกของรัฐบาลเราจะกระจายความเจริญ ก่อนที่จะกระจายอำนาจ จากนั้น ในวาระ4 ปีตั้งเป้าว่าจะทำอย่างไร ให้ประชาชนเนี่ยได้รับบริการที่รวดเร็ว ซึ่งต้องได้สร้างความร่วมมือกันของท้องถิ่น ซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าวาระการประชุมเพื่อรับฟังข้อเสนอแนะแนวทางด้านการกระจายอำนาจเนี่ย หลักๆก็จะพูดคุยกันในเรื่องการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อส่งเสริมกระบวนการปกครองส่วนท้องถิ่น และการกระจายอำนาจให้มีความอิสระ และกำกับดูแลเท่าที่จำเป็นรวมถึงการกำหนดแหล่งรายได้ใหม่ๆให้กับท้องถิ่น และการจัดสรรงบประมาณให้เป็นไปตามความเหมาะสม รวมถึงประเด็นของวาระผู้บริหารท้องถิ่น ที่มองว่าไม่ควรกำหนดวาระให้อยู่ดำรงตำแหน่งคราวละ 4 ปี และติดต่อกันเกิน 2 วาระไม่ได้ เพราะมองว่าควรให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสิน เนื่องจากผู้บริหารมาจากการเลือกตั้งของประชาชน ดังนั้นหากยังสามารถทำหน้าที่และมีผลงานเนี่ย ก็ควรให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินนะคะ ตรงนี้ก็ว่ากันไปนะคะก็เดี๋ยวคงจะไปพูดคุยกันในส่วนของรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะคะแต่นั่นแหละทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ก็ต้องลุ้นและเอาใจช่วยและเชียร์ให้ คุณพิธาผ่านด่าน เรื่องของคุณสมบัติตรงนี้ไปได้นะคะเพราะก็ต้องยอมรับว่าก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยเขาห่างกันอยู่ประมาณ10เสียงนะคะระหว่างนี้ก็ยังไม่รู้ว่ากกต.จะรับรองใครอะไรยังไงนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ การเมืองมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลา แต่การทำงานก็ต้องเดินไปอะค่ะก็ดีแล้วทำให้ลุงดู ว่าการทำงานที่คนที่เขาทำงานเป็นอะบริหารเป็นเขาทำกันยังไงนะคะไม่ว่าจะได้เป็นหรือไม่ได้เป็นก็ทำงานให้ลุงดูไปก่อนเหมือนทำงานให้เด็กดูแต่อันนี้เด็กทำงานให้ลุงดูนะคะ อีกหนึ่งเรื่อง ที่ก็เป็นการทำงานของทางก้าวไกลนะคะ ก็จะเห็นว่า ก่อนหน้านี้คือเขาเป็นฝ่ายค้านเนาะ ฝ่ายค้านก็คือมีหน้าที่ในการตรวจสอบนะคะก็ไปดูว่ารัฐบาลมีอะไรตรงไหนทุจริตอะไรที่มันส่อแววความไม่ชอบมาพากลแต่ในวันนี้แม้ว่าตัวเองเนี่ยก็ก้าวขาในการที่จะเป็นรัฐบาลไปแล้วก้าวนึงแหละก็อยู่ที่ว่าจะ ต้องถอยหลังกลับมาไหมหรือจะก้าวเดินต่อไปเนี่ยนะคะ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580